สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน อันนี้ลุงเหิมป้าเทา วันนี้ก็มาเหตุงานคือเก่านะคะ ไปทำงาน ตอนเช้าวันนี้ข้างใน ศิริราชใหญ่เขาจะหยุดนะคะวันนี้ แต่ตึกป้านะไม่หยุดวันนี้ทำงานปกติ ตึกป้านี้มันจะเป็น แยกออกมานะคะ อันนี้จะดูแล ทำงานอยู่ภายใต้การดูแลของคณะแพทย์ศิริราชนะคะ แต่ว่าเราออกมาแบบกึ่งเอกชนนะคะ กึ่งเอกชนเพื่อที่จะรองรับคนไข้ที่มีกำลังจ่าย สวัสดีค่ะ นี่เรามาชมวิว ให้มาชม นี่ค่ะทุกคน วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะประมาณ นี้ ประมาณนี้นะคะทุกคน หันผมมาก็เด้ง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  ตอนเช้ามาก็ไม่มีใคร ไม่มีคนเยอะ เช้ามา เนี่ยก็จะมีกันอยู่ 2-3 คนประมาณนี้เดินสวนกันไปกันมาอันนี้ประมาณตี5:30แล้ว ตี5:30แล้วนะคะทุกคน ยังมืดอยู่บางแผนกยังปิดไฟอยู่เลย เหมือนของป้านี่ก็ถ้าไม่มีงานก็สามารถงีบได้นะคะฝ่ายการเหมือนกัน ฝ่ายการก็จะงีบ อยู่ในโต๊ะเคาน์เตอร์แอบแอบก็ได้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเข้าแผนกแล้ว นี่ค่ะทุกคน มาแล้ว มาถึงที่ทำงานด้วยความปลอดภัยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดข้างในเขาหยุดนะคะศิริราชใหญ่เขาเรียกศิริราชใหญ่เนาะอันนี้ของป้าจะเป็นออกมาจะดูแล ภายใต้การดูแลของคณะแพทย์แล้วก็ ดูแลผู้ป่วยที่มีกำลังจ่าย ก็คือคล้ายๆเอกชนนะคะทุกคน นะคะ มาถึงแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้พามาทำงานด้วยค่ะวันที่14แล้ววันนี้พามาทำงานเดินทางมาทำงานวันนี้ลุงพาลุงมาส่งวันนี้ลุงเหิมมาส่ง นะคะทุกคน บรรยากาศอันนี้จะเป็นออฟฟิศของป้า ทำงานออฟฟิศไม่รู้เด็กๆมาหรือยัง6:30 6:30น่าจะไม่มาอันนี้จะเป็นที่นั่งพักเบรก เมื่อก่อนมันจะมี เรียกอะไรอะ ให้นั่งพักแยกกันอยู่ นี่ที่วางรองเท้า ดีค่ะขอเปิดไฟหน่อยนะ คุณแม่บ้านช่วยเก็บขยะตอนเช้า เจอกันคลิปหน้านะคะอันนี้จะเป็นห้องครัวมาถึงก็เข้าห้องครัวทันทีเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ท้ายสุดเรามีเหยื่อตกปลามาจำหน่ายนะคะทุกคนสนใจทักมานะคะ